สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้แอดกับลูกชาย พ่อลูก มาเที่ยวสวนลิ้นจี่กัน คือถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เลาะ เชิงเขาเขาหลวงนะ แต่ว่ามันก็เป็นเนินขึ้นมา แต่พื้นที่เขาปลูกลิ้นจี่กันเยอะเลย เราไม่อาจที่จะเข้าไปในสวนเพราะว่าเราไม่ได้ รู้จักเจ้าของสวนเขาแต่ว่าเส้นทางเส้นนี้มันผ่านสวนลิ้นจี่เยอะ โอกาสที่เราจะมาจอดดูวิวดูสวนลิ้นจี่ได้โดย จอดโดยสะดวกนะครับผมจอดโดยสะดวก โน่นนะโน่นนะคนขี่น้องภูคุณลูกคุณพ่อเป็นคนถ่าย สวนลิ้นจี่เยอะครับผมเดี๋ยวจะขึ้น ไปต่อแล้วครับผมจะไปต่อแล้วก็จะไปเรื่อยๆดูวิวทิวทัศน์เจอชมสวนลิ้นจี่ริมทางข้างทาง ขึ้น เรียบร้อยเลยครับผมไปต่อครับผม คือตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเมืองเก่าของอำเภอแม่ใจนะ ก็เขาเรียกว่าตีนเวียงถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนตีนเวียง แต่ชาวบ้านก็ ถามเขาบอกว่าตรงนี้เคยเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองเก่าแต่ว่ามัน ได้แต่เมืองเก่าของอำเภอแม่ใจแต่นี้ขาดย้ายไปอยู่ที่อำเภอแม่ใจตัวอำเภอปัจจุบันนะแต่ก่อนนี่ตัวอำเภอแม่ใจอยู่แถบนี้เขาบอกนะ แต่ว่าไม่รู้จุดไหนหลักฐาน <laughs> ทางโบราณสถานยังไม่มีเลย แต่วิวแถบนี้สวย วิวแถบนี้สวยมาก แล้วอยากจะหาดูต้นไม้ใหญ่ๆที่อยู่เดียวๆนะลูก เราจะหาดูต้นไม้ใหญ่ๆเดียวๆเราจะ หาถ่ายรูปสวยๆหน่อยแถบนี้มันสวย จริงๆอยากเข้าไปในนี้จังเลยอ่ะ เป็นเขาเรียกว่าขี่รถเล่นแบบเส้นออฟโรด คือต้นสักที่สังเกตต้นสักเขาไม่ได้ยืนตายต้น เพราะว่าเขาเป็นช่วง ผลิใบดูสิใบออกเขาออกมามันสวยสวยเมื่อกี้เจอ สัตว์เลื้อยคลานวิ่งผ่าน <laughs> มีโชคมีลาภแล้วเจอเสียงจักจั่นนี่ก็ ฟังแล้วเสียงจักจั่นก็สำหรับคนที่ชอบจักจั่นนะชอบเสียงจักจั่นก็มีความสุขอีกแบบนึง ดูสิถนนเส้นนี้ถนนชนบทจริงๆ ถนนเส้นนี้สวยๆ เห็นวิถีชาวบ้านก็อยู่มาเฝ้าสวนลิ้นจี่กันที่ก็มาทำ ดูป่าสักครับดูป่าสักดูต้นสักนะ และอีกอันหนึ่งที่เห็นชินตาที่แถบนี้ก็คือว่าไผ่นี่แหละ ก็ไผ่นี่เขาปลูกไว้นี่เขาต้องใช้ไผ่เขาใช้เอาไปทำนู่นทำนี่ทำไม้กวาดทำ ส่งขายเอาไปทำรั้วอะไรพวกเนี้ย หน่อก็กินอร่อยดี ไผ่ของเขา แต่นี่เลยสวนลิ้นจี่มาหน่อยแล้วยังไม่เจอสวนลิ้นจี่เลย อันนี้ก็สวนลิ้นจี่อีกสวนหนึ่ง แล้วมีทางเข้าอ่ะ โอ้เสียดายจังเลยดูต้นนี้สิ ถ้ามาเดือนหน้านะบอกให้ต้นเดือนหน้าเนี่ยโอ้โห ต้นเดือนหน้าหรือกลางเดือนหน้านี่แดงเต็มสวนเลยแหละ ดูมองขวาตรงนี้น้องปูนะตรงนี้ก็คือตรงที่เขาทำเรียโรงทำน้ำปูอ่ะคนเหนือเขาจะทำเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาหารการกินของคนทางเหนือน้ำปู ว้าวมีวัวให้ดูด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมชอบกดไลค์ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม อ๋อดูต้นลิ้นจี่ต้นนี้